วิสามีนา แชนแนล
วันนี้อ้อยจะมารีวิว
อ้อย วันนี้มีนาจะพาอ้อยไปเที่ยว อ้อยจะไปรีวิวอะไร รีวิวอะไรอ่ะอ้อย
รีวิวไปบ้านหลังใหม่ค่ะ
อ๋อ บ้านหลังใหม่ แล้วไปยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมีนาดูให้ วันนี้เพื่อนเยอะมากๆเลย
ใช่ อ้อยอ่ะฉันชื่ออ้อย
<laughs> ชื่ออ้อยเหรอ แล้วมีชื่ออะไรอีก
และมีชื่อมันไม่จังอีก
มามิจัง โอ้ยมามิจังผมสีอะไรนะ
ผมสีทอง
ไหนวะ
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค คนนี้ได้เลยใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้จ้า
คนไหนอ่ะ คนนี้เหรอ เนี่ยเหรอ เนี่ยใช่ปะเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ มามิจังคนนี้ โอเค แล้วคนนี้ชื่ออะไร คนผมสีน้ำตาลนี่ชื่ออะไรอ่ะ
คนผมนี้
ไม่รู้
คนผมนี้มันเป็นชื่อเหมือนพี่อ้อยอ่ะ
อ๋อ เหมือนพี่อ้อย แล้วแล้วคนเนี้ย คนเนี้ยคนเนี้ย
เหมือนอ้อยอ่ะเหมือนอ้อย
อืม พอพอพอ
ไอเป็นโกโกวาโกโกวา
อ่า
ใช่โกโกวา
เอารถ
ก็ต้องใส่ชุดแบบโกโกวาโกชิอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องใส่ชุด
โอเคไปเลยแล้วกัน
แบบนี้ ขับรถเฮ้ยลองชนผู้ใหญ่ขอค่าขับรถชวนดูนะคะไป
ไปเลย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงเนี้ย แต่ว่าหิวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอแวะซื้อทาโกยากิแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
ใครได้จ้าขอส่งลูกไปให้
เออ มีกี่คนเนี่ย โอ้โห ก็ซื้อมา
จ้ะ
ซื้อมาให้เพื่อนด้วยอ่ะนะ ไปเลย
อ่าให้เพื่อน
ยังไม่กินตอนนี้ เดี๋ยวไปกินที่บ้านพักละกัน อุ้ย เหมือนจะไปผิดทางอะค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เหมือนผิดทางไหมนะ
มันไม่เหมือนหรอกอะค่ะ
อ้าว ตายแล้วเข้าอุโมงค์ไปแล้วเนี่ยทำยังไงดี
เออเราออกจากที่นี่ได้ไหมอ่ะ
จะเจอผีไหมนะ ในคลิปมีผีอะไรนะ
แต่ผีวิ่งหนีโฮง
ผีโพงเหรอ ผีอุโมงค์ปะ จะมีจริงหรือเปล่า
ทุกคนมันไม่มีอ่
อยากไปถึง บ้านพักไวๆอ่ะ เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย มีจริงๆด้วย
น่ากลัวมากอ่ะ
โอ้ทุกคน มันมีจริงๆด้วยอ่ะมีนะว่ามีนะ นะว่ามันต้องมีแถวๆนี้นะป่าเดี๋ยวออกจากอุโมงค์ก่อน
เราออกจากอุโมงค์ไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้ได้ น่าจะได้นะ
เราออกจากอุโมงค์ไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะเชื่อใจมีนาสิมีนาไปได้
เมียไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฝนตกอยู่ เราออกจากที่นี่เถอะ เรากลัวเรากลัวจริงๆ
ไม่
เรากลัวจริงๆนะ
ถึงแล้วแต่ว่า โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูแผนที่อ่ะ
อยู่ตรงนู้นเลย
นี่ไง เอ๊ะ เจอทะเลแล้วจ้า
ลงทะเลหรือยังหนึ่งสองสามลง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 
ไหน
ไปไปไป
เบาๆจะตะโกนทำไมเนี่ยอ้อย ชื่ออ้อยใช่ไหมเราอะ
ใช่
หนาวไหมเพื่อน
ไม่ เราขอโทษนะ พอดีว่าไม่ได้ตั้งใจล่ะ
ถามว่าหนาวไหมจะขอโทษอะไรเนี่ย
จะขอโทษไง หนาวไหม
เดี๋ยวนะเห็นอะไร
หนาวมาก หนูหนาว
แวบๆอะ
ไอลบแวบ
บินไปได้ไหมขี้เกียจเดินละ อุ้ย เดี๋ยวทุกคน มีอะไรด้วย
เฮีย
โอ้ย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 ตาย โอ้ยทำไมทำ โอ้ยร้านเขาพังหมดเลยอะอะไรเนี่ยทำไมทุกคนนั่งดีๆไม่ได้หรอมันเป็นอะไร
ก็ไอ้อ่ะ
โอ้โหร่มก็ ปลิวง่ายจังเลยอะโอ้ โอ้ยไป เข้าบ้านดีกว่าหนาว
นี่ไงเพื่อน
วิ่งไป
นี่ไงเพื่อน
อุ้ย
ใช่ ที่เราเราเคยไปเมืองหมวดกันเลยอ่ะ
สวย
ของหมวดเราเลยอ่ะ ใช่ที่เราไปเลยเหมือนที่เราไปเลย
แล้วเพื่อนอีกสองคนไปไหนอะ
สองคน
เดี๋ยว
สอง
นานมากทำอะไรกันอะ ฮะ เดี๋ยว เอ้า
ทำไมจัง
ใครหายไปอ่ะ
เมื่อกี้เหลือจมน้ำแล้ว
อ้อยเหรอ
โอ้ยใช่ไอ้จมน้ำ
<laughs> ไม่มี
ไอ้จมน้ำนะอยู่ในทะเลอ่ะอยู่ในทะเล
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงทะเลอ่ะ ทะเลที่ภูเขาอ่ะ
อ้อย
โอ้ย
อ้อยอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วยทำจมน้ำ
เอ้ยนี่ไงครบแล้วใช่ไหมเนี่ยห้าคนมา ครบแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่โอ้ย
นี่ไง นี่ไงอ้อยอยู่นี่ไงใช่ปะเนี่ย
ไอ้
ผมดำอ่ะ เรามากันกี่คน่เรามากันห้าคนแหละครบแล้ว
ไม่ใช มันไม่ใช่มันผม สี
สีน้ำเงินใช่ไหม
เขียนเงินใช่
ก็เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยววิ่งขึ้นมาก่อน
อ้อย
มาสิ
อ้อย
เอ้าเราไม่เข้ามา
อ้อยทำไมทำแบบนี้ อ้อย อ้อยขาออกออกโทษ
มาเร็ว
อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยมี
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ทำไมเข้าได้แค่สามคนอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ ทำอะไรกันอ่ะ
อ้อย ต้องอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มอุ้มอีก แล้วก็จับมือ ก็จับมือคนนึง
โอเคโอเครู้แล้วจับมือตรงไหนอ่ะ
จับมือตรงนี้
เอ้ย เป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องให้จับมือด้วยอ่ะทำไมต้องให้อุ้มด้วย อุ้ย ทำไมต้องยืนกินด้วยอ่ะ อุ้ย เอ้าแล้วมันให้แค่คนนี้เหรอ มันต้องให้ทุกคนสิ โอ้ยทาโกยากิหมดแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวทุกคนนั่งรอก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง และเดี๋ยวทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวไปตามเพื่อนมาให้อีก โอเคนะ ไปเอาอีกไหม เออ เดี๋ยวเราสร้างห้องตรงนี้กันไหมนะ ห้องตรงนี้เนาะไหนๆมันก็เดินมาแล้วมันก็ว่างๆเปล่าๆเนี่ย เนี่ย เล็กหน่อย เอาลูกเล็กหน่อย เราสร้างไว้ให้เต็มเลยไหมเอาไหม เอาแบบว่าเดินกันแล้วก็กิ้งเต็มบ้านเลยลูกบอลสวยอ่ะ นะ เอาปะ ไม่สวยเนาะ สร้างอะไรอีกดี เราไปดูน้องดูน้องมันนอนยังไงนะ ไปดูดิ มันหายใจออกเปล่า โอเค
ตัวจะกินอะไรอ่ะ อ้อยอ้อยอ้อย เป็นไรหรอ อ้อย ฉันชื่ออ้อยเอง ฉันน่ะจะเป็นอ้อย ฉันน่ะ จะจะเป็นอ้อยโอเค แล้วน่ะ ฉันน่ะไม่เป็นอ้อยแล้วฉันน่ะจะเป็น ก่อนจะหมด
น้องนอน น้องนอน
เอ้าก็จะไปอยู่แล้ว งานมันเป็นอะไรอ่ะ
ตกเลยที่แอบขอบคนไป
เออ
ลงมาจากนี่ก็เมาแล้วขึ้นมาข้างบนที่สายเลย
ได้
แบบมือมือไอ้นี่หมดเลย ไอ้ที่ตกแต่งสี มันหลุดแน่
ไปกลับบ้านก่อนเร็วเดี๋ยวเอาเพื่อนมาอีก เร็ว วาร์ปเลย
มันร้อน
อะไร วาร์ปกลับไปเลย แล้วค่อยไปเอารถมาอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยว
แล้วไปเอารถใหญ่มาเลยแบบ
ใครอยู่ข้างบนบ้างไอ้เหรอ
ไม่เอา
รถ
กำลังไป
ขอเล่นบ้าง พี่ต้องเปลี่ยนชุด
มามีไม่เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
เอาชายไปอีกเอาชายกับโบ้กับจ้อยไปแล้วกันเนาะรอบเนี้ย
ไม่เอา
แล้วเอาใครไป
จะเอาเมียไปด้วย
รู้แล้ว
อยากเอาเมียไปด้วย
มีน้อยก็ไปด้วยไง แล้วเอาแมวจ้อยไปไหม ฮะ เอาแมวจ้อยไปไหม
ไป แต่ว่าเอาไปคนเดียวได้ไหมอ่ะเอาโป้ไป แล้วก็เอาแมวจ้อยไปได้ไหมอ่ะ แล้วก็ไม่เอาปูไปด้วยได้ไหมอ่ะไม่เอาอ่ะ ไม่เอาปูมันน่ารังเกียจรำคาญ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือน ให้ช่องวิสามีนา Channel ด้วยนะคะ